ผบ.ตร.เบาใจหลังสำนวนคดีตู้ห่าวถึงมืออัยการแล้วไม่ติดใจชูวิทย์เชื่อ หวังดีผบ.ตร.เบาใจหลังสำนวนคดีตู้ห่าวถึงมืออัยการแล้วไม่ติดใจชูวิทย์เชื่อหวังดีมั่นใจภายใน 20 มกรานี้สำนวนจะส่งถึงศาลพิจารณาตามขั้นตอน วันที่ 14 มกราคมพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบ.ตร.เปิดเผยถึงความเชื่อมั่นนะครับความมั่นใจว่าสามารถดำเนินคดีเอาผิดกับนายตู้ห่าวหลังจาก สรุปสำนวนคดีและส่งให้อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปว่ารู้สึกเบาใจซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบเพื่อเอาผิดผู้ต้องหาในทุกข้อกล่าวหา โดยพยานหลักฐานที่พบมีความเกี่ยวพันกันแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากทางตัวผู้ต้องหาเองก็เตรียมพร้อมที่จะสู้คดีและเชื่อว่าภายในวันที่ 20 มกราคม 2566 อัยการสูงสุดจะส่งสำนวนให้กับศาลเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนส่วนกรณีที่นายชูวิทย์ออกมาขอโทษหลังจากที่ผ่านมามีการตำหนิและไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่วนตัวไม่ได้ติดใจ เชื่อว่านายชูวิทย์หวังดีอยากให้คดีสำเร็จแต่อาจจะได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน จนเห็นว่าสำนวนอาจจะอ่อนแต่ตนในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนอยากให้สำนวนออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด จึงอาจจะเห็นว่าการทำงานล่าช้าแต่ตอนนี้มั่นใจว่าสำนวนทั้งหมดสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับก็ตามที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้สำนวนก็อยู่ที่อัยการแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือส่งสำนวนทั้งหมดเนี่ยให้อัยการพิจารณาก็แน่นอนครับขั้นตอนต่อไปก็อัยการเซ็นนะครับส่ง ก็เรียกว่าเซ็นส่งฟ้องศาลหรือเซ็นส่งไม่ฟ้องก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสำนวนทั้งหมดอัยการจะทำการส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้องเพราะตามที่เราทราบนะครับว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไปแล้วส่งไปอัยการอาจจะนะครับไม่สั่งฟ้องก็ได้หรือยกฟ้องนั่นแหละที่เราทราบกันแต่เมื่ออัยการส่งฟ้องไปแล้วเราก็ต้องไปดูขั้นตอนและขบวนการของศาลซึ่งแน่นอนครับว่างานนี้ตามที่เราทราบอยู่ว่าในตู้ห่าวเองมีทั้งมีเงินและมีอำนาจและก็มีคนหนุนหลังอยู่เยอะแยะมากมาย ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เมื่อถ้าสมมติขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยนายตู้ห่าวจะสู้ด้วยวิธีไหนจะสู้ด้วยแนวทางไหนแล้วผลสุดท้าย นายตู้ห่าวจะหลุดคดีเหมือนกับคดีหลาย ๆ คดีที่ผ่านมาหรือเปล่า อันนี้ประชาชนอย่างพวกเราก็ต้องติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้จะเป็นยังไง แต่อย่างที่เรารู้นะครับ มีนายตำรวจได้ออกมาพูดและออกมาบอกว่า คดีของนายตู้ห่าว หรือนายตู้ห่าวเองต้องมีคนหนุนหลัง มีคนช่วย คำถามคือเมื่อรู้แล้วทำไมถึงไม่จัดการ นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมข้องใจและอยากจะถามท่านว่า เมื่อท่านรู้ว่ามีผู้ใหญ่หนุนหลัง มีใครหนุนหลัง แล้วทำไมท่านไม่จัดการถอนรากถอนโคนให้สิ้นซากไป